สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ทับหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
ทับหนึ่งสี่หนึ่ง ไปหาใครครับ
มาหาเพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอครับ เพื่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อแจนค่ะ
ชื่อแจนเหรอ
ค่ะ
แจนนี่รู้จักกันนานหรือยัง
พี่ครับคือผมจะเอาของไปให้เพื่อนแป๊บเดียวเองครับพี่
รู้จักกันนานหรือยัง
สิบปีครับ
แล้วไปนานหรือเปล่า
พี่จะอยากรู้ไปทำไมครับ
อ้าว ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านผมไง ผมก็ต้องถามสิผมจะได้รู้ว่าแบบคุณรู้จักเขาจริงหรือเปล่า
อ๋อจริงค่ะเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะสามคนสิบปีแล้วค่ะ
เพื่อนกันแน่ใช่ปะ ได้ได้ได้ แจนชอบสีอะไร เป็นเพื่อนกันก็ต้องรู้
สีเหลืองครับ
Yellow อันนี้ทดสอบผมมะเนี่ย
เปล่าครับชอบสีเหลืองจริงๆครับ
เกิดปีนักษัตรอะไร
ปี ปีชวดค่ะ
ช่วงนี้มีดวงเก็บเงินไม่อยู่นะ ฝากบอกแจนด้วย
ค่ะ
แล้ววันนี้มากี่คน
สองค่ะ
สอง
เอาอะไรมาให้เขา
อาหารค่ะ
ครับ คาวหรือหวาน
ทั้งคู่เลยครับ
ขนาดประมาณไหนประมาณนี้ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
โอเค ข้อมูลแจนเรียบร้อยครับ ผมขอแลกบัตรด้วยครับ
ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
เอ้ยคุณกำลังทำอะไรเนี่ยฮะ คุณกำลังขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผมรู้ไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ
นี่คุณเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองที่ผมห้อยตรงคอนี่คืออะไร ถ้าผมพ่นลมใส่นะเสียงดังนี่ คนจะแห่มาที่นี่
แต่ว่าไม่ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะพี่
คุณอยากให้ผมเป่าเหรอ
เออเออ
เนี่ย
เฮ้ย นี่ อ่า
เฮ้ยเดินจะไปอ่ะ
จะลอง
ยอมยอมพี่ตรวจเลยค่ะ
งั้นรบกวนเปิดท้ายรถให้ผมด้วยฮะ
พี่ผมเพิ่งเข้ามาเองนะพี่อ๋อโอเค
อ๋อ
โอเคครับ
เฮ้ย นี่คุณ
อะไร
ทำไม
ฉันเผลอเอาแฉลงใส่ไว้ท้ายรถอะ
เพื่อ
ก็ไอ้แจนมันบอกอะว่าให้ช่วยแซะพื้นลงรถอะไรไม่รู้
โอ้แล้วต้องวันนี้เลยเหรอ จะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วเนี่ย ลงไปเคลียร์กับคุณนาเขาก่อนเร็ว
ท้ายรถกว้างขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เห็นรถเล็กแบบนี้โอ้โหจุของได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมใช่ค่ะพอดีว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยสามร้อยสี่สิบห้าลิตรเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญ
เฮ้ย
มีช่องลับเก็บของเพิ่มได้ด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยวนะ พับเบาะราบแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้
โอ้ย Amazing มากๆเลย โอเค เรียบร้อยครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เอออึ๊บ โอเค
แต่เดี๋ยวนะ ชะชะชะ
ชะเลงโห
แรงชัวร์
ชะ ชะ ชาร์จเต็มนี่วิ่งได้เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย
ได้ประมาณสี่ร้อยกว่าโลเลยค่ะพี่คือถ้าหารเนี่ยตกโลแล้วไม่ถึงบาทเลย
ใช่ใช่
ยอดเลย ไปด้วยได้ไหมเนี่ย
โอ้พี่นั่งหน้าเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
แจมด้วยกันเลยพี่มามา
ครับ
โอ้ยได้นั่งแล้วโอ้โห เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ
โหยอะไรอีกอะพี่
คันนี้รุ่นอะไรนะ
ก็ BYD Dolphin ไงพี่
น่าใช้มากเลยนะเนี่ยจอทำไมมันใหญ่ขนาดนี้